ใช่ใช่น้องสายดีใจ
โอ้โฮ
คุยอะไรสำคัญ ครูครูน้องสายดีใจมากเลยได้ช่วยชีวิตคนดีใจมากๆเลยเนี่ยดีใจมากเลยจะร้องไห้อ่ะตื่นเต้นอ่ะ
อืม
ว่าเขารอดอ่ะแล้วเขาทำคลิปของเขาด้วยนะ เขาทำคลิปของเขาด้วยนะว่าน้องพี่ขอเอาไปแชร์ได้ไหมตามสบายเลยพี่
อืม
เขาบอกว่าอยู่รอด
อืม
แม่แม่มดโกโก้
อืม
เขาเขาคลิปลงคลิปของเขาอย่างนี้เลยนะน้องสายได้ไปส่งไปให้ครูครูครูพี่แอ๋วอะนะดูแล้วคลิปของเขาครูพี่แอ๋วว่าสุดยอดเลยน้องสาย
อืม
ไม่ธรรมดาเหมือนว่าภูมิใจอะว่าน้องสายได้ช่วยชีวิตคนอะ ชีวิตคนหนึ่งที่เขา
อืม
ตายอะไม่รู้จะคว้าอะไรพี่พี่พี่เอาโกโก้น้องไปว่าเอาไปเลยห้ากล่องพี่เอาไปเลยแบบประมาณนี้แบบเหมือนกันเองอะนะพี่เอาไปก่อนพี่เอาไปก่อน ผลสุดท้ายผลลัพธ์มาโอ้โห
อืม
โพสต์ออกมาโพสต์ใน TikTok ของเขาอ่ะเขาบอกว่าขอบคุณมากนะแม้แต่เขาปิดน่ะเขาปิดไม่ให้ใครเห็นน่ะแต่เขาส่งมาให้พ่อเขาดู
เออ
พ่อเขาก็เป็นได้แล้วหมอเขาก็งงอ่ะเฮ้ย
เออ
หายได้ยังไงแต่เขาไม่พูดไงหมอเออน้องเขาไม่บอกว่าหายเพราะ
เออใช่ ๆ ใช่ ๆ เราพูดไม่ได้เนาะ เราก็มามา
เนี่ย
อืม ใช่คน
อืมเพราะตอนเขาเสียบ
ที่กินถึงจะรู้
ใช่ตอนที่เขา
อืม คน
เจนเขาถ่ายรูปเขาไว้นะกินโกโก้เขาเขาถ่ายไว้อะสิ่งตอนที่เรากล่าวถ่ายไว้เขาออกมาขอบคุณเขาถ่ายคลิปของเขาไว้แล้วก็เขียนในสคริปต์ของเขาอะเขาบอกว่าเออ
จะรู้ อืม อืม
แต่อ่าโกโก้นี่ดีจริงๆต้องออกมาบอกต่ออะไรประมาณเนี้ย อันนี้นะที่น้องอีกคนอ่านให้ฟังอะ
อืม
โอ้สุดยอดจริงๆว่าช่วยอะเพราะว่าธรรมชาติบำบัดน่ะ
อื้อฮือ
บำบัดจริงๆถึงบอกว่าโอ้โห ประทับใจเรามีของดีอยู่กับมือเราทำไมเราไม่เป่าประกาศอ่ะอยู่ที่ว่าคนจะเปิดใจหรือเปล่าคนว่าจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าคนไม่ได้เป็นแล้วคนมันช่วยได้ได้หลายอย่างเลยว่า
ใช่ เราไม่กลัว
ใช่ไหมคะช่วยได้ทุกอย่างอยู่ที่สภาวะร่างกายของเราคนนั้นๆน่ะ
อืม
ช่วยได้จริงๆวันนี้ได้ดีมากเลยได้ช่วยชีวิตดวงธรรมยานดวงหนึ่งได้อะ
ใช่
โอ้โหเป็นอะไรที่
อืม
ต้องไปกราบพระแล้วกราบพระเยอะๆขอบคุณเบื้องบนเมตตาที่ได้ส่งน้องสายได้มาเจอกับแม่มดออนไลน์ได้มาเจอกับ แม่มดไฟเบอร์หรือแม่มดโกโก้หรือกาแฟเนี่ยได้เจอแล้วก็ได้มาต่ออายุคนทำแค่เดือนเดียวได้มาช่วยชีวิตคนคนหนึ่งมันไม่ใช่ธรรมดาต้องขอบคุณมากๆเลยอ่ะ
น้องทรายอยู่
น้องสาย
ออนไลน์ หนึ่ง เดือนเหรอลูก ได้ หนึ่ง เดือน
ทำ จ้ะ
โอ้โฮ ทุกคน หนึ่ง เดือนแบบผลลัพธ์ขนาดนี้ แล้วเก่งขนาดเนี้ย คุณคิดดู แล้วถ้าเป็น หนึ่ง ปี น้องทรายจะช่วยผู้คนได้อีกเท่าไรอะ
น้องชายหวัง
เนาะ
น้องชายหวังจะช่วยพี่น้อง
สองปี
น้องชายน้องชายหวังไม่รู้ว่าคว้าอะไรเอาไปให้เลยอ่ะ วันนั้นคว้าอะไรเอาไปให้เขาเลย
อืม
จริงๆ